สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากินข้าวนะคะ วันนี้มีกับข้าวคือปลาทู น้ำพริกผักกาดดอง แกงหน่อไม้ มาเด้อจ้า มากินน้ำตาลนี่น้ำพริก ผักกาดดอง มีผักกาดดองด้วยพี่สาวดองมาให้ อร่อยอร่อย กินกับปลาทูทอดแซ่บอย่าบอกใครเชียว กับแกงหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้เคี่ยน ไม่ใช่หน่อไม้ดองหน่อไม้เคี่ยนพูดผิด หน่อไม้เคี่ยน ไม้เผาเคี่ยน อร่อยอร่อยเนี่ยอร่อย มาเดี๋ยวก็มากินน้ำกันแซ่บๆกินอยู่ผู้เดียวค่ะมื้อนี้ ก็ยังพันมากันแท้หิวแล้ว กินก้อนเขา ได้กินผักดองแล้วสิแซ่บ มากินก้อนเขา รอญาติยังมามาเลย กับพี่สาว น้องสาว กินกันหลายคนธรรมดา วันนี้หิวก่อนเขา กินก่อนเขากินกันได้เรื่อยๆค่ะ เรามาดูแล ยายกัน เราต้องกินกันอยู่เรื่อยๆ ใครหิวก็กิน แซ่บ น้ำพริก ปลาร้ากับปลาทูผักกาดดองเข้ากันเข้ากัน ปลาทู มื้อเช้าเดี๋ยวนี้กินข้าวมื้อเช้าจ้า เอามาช่วยหากินอีกอย่างหนึ่งกัน อันนี้กินกันมื้อเช้า ขอบคุณค่ะที่มาชมคลิป อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว สวัสดีจ้า